ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น 16 นิ้วนะคะ เป็น16 นิ้ว Philips 16 นิ้ว Philips นะคะ อันนี้ลูกค้าส่งมาเนาะ ลูกค้าส่งมาพันใหม่ ลูกค้าบอกว่าเอาเหมือนเดิม ลูกค้าบอกให้พันเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นพัดลมโบราณของเขานานแล้วค่ะ รู้สึกว่า นานมากแล้วนะคะ Philips 30-40 ปีได้แล้วมั้งเนี่ยค่ะ ลูกค้าบอกให้เอาแบบนี้ ให้ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็คือมันสกปรกมากเนาะ ตอนนี้ก็คือเนี่ยเจ๊สายลมแกะล้างให้เรียบร้อยหมดเลย เนี่ยแกนเกิน เฟืองทรงเฟืองสายเนาะแกะล้างให้ลูกค้าหมดเพราะมันสกปรกมาก จากเหล็กที่มันเป็นสนิมนะช่างใหญ่ก็ มาจัดการให้เป็นสวยงามแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือดีนะ โชคดีบูทอะ บูท ยังได้อยู่เป็น16นิ้วธรรมดาบูทเนาะอันนี้ก็คือเปลี่ยนง่ายแงะง่าย ก็คือทำความสะอาดให้เรียบร้อยแกนเกินเนี่ยค่ะทำความสะอาดให้หมดเลยนะจ๊ะทำความสะอาดให้เรียบหมดเลย การเปลี่ยนมอเตอร์ทุกครั้งเนาะมันก็ต้องทำความสะอาด แกนบูชเฟืองสายอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะเอาใส่เข้าไปก่อนที่จะเอามอเตอร์ที่พันใหม่ใส่เข้าไปเนาะถ้าสมมติว่า ช่างท่านใดไม่ทำความสะอาดเลยมอเตอร์ให้ดีขนาดไหน ให้ทองแดงทนความร้อนขนาดไหนมันก็ไปไม่ได้ค่ะเพราะมันต้องติดการใช้งานของมอเตอร์นี่มันนานแล้วเนาะ การใช้งานของพัดลมเนี่ยมันนานแล้วเนี่ยค่ะ อย่างตัวนี้ลูกค้าบอกว่า ให้เอาเหมือนเดิม ให้ทำเหมือนเดิมช่างใหญ่จัดให้ค่ะ ลูกค้าต้องการแบบไหนก็บอกช่างใหญ่มานะจ๊ะช่างใหญ่ก็จัดให้ลูกค้าส่งมา2ตัว ตัวนี้ก็จะเป็น18นิ้วจีนนะคะ หนา25หนา25อันนี้ลูกค้าส่งมาเฉพาะเหล็กกับ เฉพาะเหล็กเนาะหนา25รูกลาง48สายไฟออกหลัง แต่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเนาะไม่ได้ถามลูกค้าเนาะตัวนี้ เดาๆเอากันนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยี่ห้ออะไรเนาะเนี่ยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่นก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่อ้าวช่างใหญ่ปลุกคืนชีพได้แล้วนะ16 นิ้ว Philips 16 นิ้ว Philips ลูกค้าบอกว่าจะเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยช่างใหญ่ทำให้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะจ๊ะของเดิมเขาใส่ C 3 UF ใช่ไหมช่าง
เออ3
3 UF แต่ของช่างใหญ่ใช้แค่ 1.5 ก็พอแรงระเบิดระเบิดแล้วนะคะเดี๋ยวจับดูนะ อันนี้เบอร์อะไรช่าง
เบอร์3
อันนี้เบอร์3นี่เบอร์ 3ดูแอมกระแสเอาดูเอานะนี่เป็นแบบนี้นะทุกคน
เนี่ยดูแอมกระแส ถ่ายตรงๆเลย
นะถ่ายตรงๆเลยอ่ะถ่าย
ใช่เอาไปใกล้ๆเลย
ใกล้มันไม่ได้ไฟ
เอาไม่ต้องถ่ายหรอกเอา
อย่างนี้แหละอ่ะช่างใหญ่ก็ทำให้ดูแบบนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมก็เป็นแบบนี้นะก็ได้แบบนี้นะเอาวางลง เอาวางลงจะถ่ายมอเตอร์สายมันไฟเฟืองสาย
อืม อืม
อันนี้คือล้างทำความสะอาดให้ทุกอย่างเลยนะ ล้างทำความสะอาดให้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะนี่ จากเฟืองสายที่ดำปิดปีมาเนาะน้ำมันอะไรคือก่อนที่จะประกอบเนี่ยก็ ทำความสะอาดหน่อยเนาะนี่เรียบร้อยอันนี้ไม่ดูนะนี่เห็นไหมแรงเหมือนเดิมนะ แรงเหมือนเดิมนะจ๊ะอันนี้คือ ช่างใหญ่ปลูกคืนชีพให้เรียบร้อยอ่ะลูกค้าอยากได้ของเดิมๆ อันนี้อายุพัดลมตัวนี้นะ50 ปี
อืม
50 กว่าปี อันนี้ช่างใหญ่จริงๆนะ ยังไม่มีเวลาตัดผมให้เพราะทำงานอยู่ เดี๋ยวเมียตัดผมให้อีกเหมือนเดิมนะจ๊ะ น่านเห็นไหมก็เรียบร้อย เดี๋ยวส่งงานลูกค้าได้นะจ๊ะ